แวะมาเหวี่ยง Care Bear กันดีกว่าค่ะ น่าจะเพิ่งมาเติมเนาะ ล้นตู้เชียร์ ว้าว อย่าบอกนะว่าจะมาในเหรียญที่สองเลยเนี่ย ฮึบ มา อ้าว ตัวนี้สิ้นหวังไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลากตัวใหม่มาเล่นดีกว่า อยู่มุมนี้สวยแล้วค่ะ เล็งให้เข้าคอแล้วเหวี่ยงเข้าตู้ไปเลยนะ นั่น หันหัวเข้าปล่องอีกต่างหาก ไปลากอีกตัวออกมาเล่นแล้วกันค่ะ อ้าว ชวดโชว์ไปหนึ่งที ถ้าล้มแบบนี้แล้วก็พอจะเกี่ยวคอขึ้นมาได้นะ ลองดู เออ เหมือนปลุกผีขึ้นมาเล่นน่ะ นั่น ชุดสวยเลยค่ะ ไปไปเก็บของเก็บของ ไปเล่นตู้พวงกุญแจดีกว่า ถ้าใครติดตามเจนมาตั้งแต่ช่วงแรกๆจะรู้ว่าเจนชอบเล่นมากเลย สเตลล่าลูเนี่ย ขาชี้สูงขนาดนี้เดี๋ยวลองเขี่ยดูก่อนนะคะ เผื่อว่าจะได้ อ้าว ไม่ได้ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวลองงัดแขนกับโบเลยแล้วกันนะคะ นี่แบบ เฮ้ยมาด้วย สี่เหรียญเอง นี่ อ๋อ งั้นรอบนี้ลองเกี่ยวหูกับโบมาเลยนะคะ เออ อ่ะ อ่ะ สองเหรียญล่วงไปแล้วค่ะ แต่น้องค้างปล่องอะ เดี๋ยวไปลองลากอีกตัวมาเผื่อว่าถ้าได้จะได้ดันในตัวนี้ลงไปด้วยเลย เอา แต่ไม่ได้ อยู่ๆรอบตัดไปเองเฉยเลย ดูดู ไม่ได้การแหละ ต้องเอามันออกมาก่อน นี่ค่ะ อุปกรณ์ช่วยเหลือของเรา เขี่ยมาจ้ะ เล่นตู้ทิ้งก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะเนาะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆยังไงติดต่อพนักงานทางไลน์ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งตุ๊กตามาให้ที่บ้านค่ะ ยืนแบบนี้ถ้าอย่างนั้นต้องลองเกี่ยวขาละค่ะ อ่ะ ลากมา นั่น สี่เหรียญเองลงไปอีกตัวนึงแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าตะแคงแบบนี้ก็ยกขาดูก่อนเนาะ อ้าว กลับมาก่อน นี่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  ทีนี้จะใช้ขาก้านเดียวเกี่ยวมาเลยนะคะ ฮึบ อ่ะ สี่เหรียญค่ะ เก็บของกัน พอละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ